<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอเขื่องในนะครับโอ้โห
มามามาเที่ยววัดมาทำบุญ
อาจารย์ครับทำไมตรงนี้วัวมันเยอะแท้เหรอ
ธรรมะธรรมโม ธรรมะธรรมโม
นี่ครับ
กินกินเลยกินเลย
นี่
เดี๋ยวอันนี้มันไป
เลยนะ
อ่า ตรงนี้เป็นวัดสร้างถ่อนะครับ วัดสร้างถ่อแปลว่าอะไรครับ วัดสร้างถ่อ
โบสถ์โบราณโบราณเนี่ยพระธาตุพนมนี่จำลองมาเหมือน้กันเลย
โอ
ผมมาถึงตั้งแต่เที่ยง ผมออกจากนี่ตีสามไปถึง ไปถึงผักเขาพระวิหารตีห้า
อ๋อ
รถมันเข้าคิวมันตรวจตีห้าสี่สิบห้าถึงไปถึงถึงขึ้นไปได้นะเขาตรวจเอเอ
นั่นเหรอ ATK อะไรนะ
ไม่ใช่เขาเขาขอดูที่เราใช้เข็มฉีดยามานะพี่
อ๋อ
ที่ใช้เข็มฉีดยามา
อืม
อืม
นี่เรากำลังจะไปดูสวน
เลย อืม ตรงนี้ครับจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ยังไม่สมบูรณ์แบบ
โอ้แต่ก่อนยังไม่ยังไม่ได้ทำนะตอนผมมาตอนนั้น
เออ ใช่ใช่ครับ
ยังไม่ได้มาฝั่งนี้
ถึงแล้วครับ
โอ้เสียดายรู้ว่ามาแต่ตอนเที่ยง ไม่มีมีที่ไปเพราะเป็นเดินวนเดินวนอยู่
เอ้า ผมผมก็รีบกลับมาหาพี่ไง
ผมคุณครองไม่อยู่เนาะ
อยู่ทำไมยังไม่อยู่
มาเห็นโพสต์แต่เช้าแล้ว
โอ้ยผม
โอ้ วัดเก่าแก่เลย
ก็ ถึงที่นี่เที่ยงพี่
ก็นั่นแหละผมก็เที่ยวออกจากที่พักเนอะออกจากที่พัก
เดี๋ยวเราจะไปดูเล้าไก่นะครับ
ไป
สวัสดีครับ
เออเนอะ
เอาละครับ
โอ้นี่ของแท้ไหนไอจากค่ายนั้นได้พันมาบ้างไหม
ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแหละพี่
จากอะไรนะไอเจ้าปีใหม่ปีใหม่อะไรนะ
ใช่ใช่นี่แหละพี่พัฒนามา
ยังได้อยู่บ่
เอาละครับ มีได้ยินชื่อเสียงของเจ้าปีใหม่ เจ้าปีใหม่อยู่แว่วๆนะครับ วันนี้เราก็เป็นคนประเภทมีสองประเภทนะเราก็มาประเภทขอนะครับ
อันนี้ประเภทกอ
มันยังไม่มีตัวนี้ ตัวนี้รับรับให้เล่นได้เลย
อ่า นะครับ
ตัวนี้เล่นได้ ตัวนี้เล่นได้
อืม
พวกนั้นไก่หนุ่มยังไม่ได้ทำ
อืม
จะให้ตัวที่มันเล่นได้ไปเลย
อ๋อ แล้วไปเอาไปทำสายไม่ได้เหรอครับ พัฒนาต่อ
ได้ได้ได้ทำสายได้ครับ
ครับ
ตัวนี้มีหัก มีลำหักปากเร็ว
อืม
โอเคเลยแหละตัวนี้
อ๋อ ร้อยเท่าไหร่ครับนี่
น่าจะสองหกครับ
สองหก
สองพวกนั้นเป็นไก่หนุ่ม ผมยังไม่ได้เตะเลยครับ
อ๋อครับ
ยังไม่ได้เตะไก่
ตัวนี้สายสายไหนมาเนี่ย
เอ่อตัวนี้เป็นจุกเพชรเอ่อ ว.เมืองราชแล้วก็ปีใหม่ผสมกันครับผมเป็นจุกเพชร ว.เมืองราชเมื่อเขาตีเทิดไทยเมื่อห้าล้านห้า
ครับ
ห้าปีห้าห้ามั้งแต่ผมพัฒนามาเนี่ยเจ็ดแปดปีนะครับผม
ครับ อืมครับ
พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ
อันนี้คุณครูบุญครองนะครับ บุญครองอยู่เครื่องในนะครับอุบลรัฐ
ตัวนี้ใช้ได้
อันนี้ตีมาปั๊มมาเท่าไหร่แล้วครับปั๊มมา
ผมปั้มสองครั้ง มีหักทุกครั้ง แผลดีครับ อันนี้ให้ไปไม่อาย
โอเคครับ
ไม่อายครับตัวนี้ไม่อาย
ต้องเอาไปผสมเพาะเอานะนี่
ครับ
ทำศูนย์ประมาณ
ตัวนี้ไม่อาย เอาไปนี่คือไม่อายไปเลี้ยง
แล้วได้ไอ้กุหลาบอะไรชบาที่ที่ชนะบ่อยๆมา
ตัวเมียพี่
ฮะ เอาตัวเมียด้วยวะ
ก็ไปทำสายครับ ถ้าได้เดี๋ยวผมจะส่งมาให้คืน
นี่ตัวเมียเดี๋ยวให้มีมีมีอ่ะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรามันประเภทของมือพี่อ่าถ่ายต่อนะ
เอากดเลย
ถ่ายใหม่เลยนะ ถ้ากดภาพนิ่งก็ตรงนี้
กดแล้วใช่ไหม
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วใช่ไหมนี่
กดแล้ว วิดีโอมันเดินละ
ตัวเมียนี่คัดไว้แล้วนี่ เดี๋ยวมีกล่องอยู่
เอาละครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ของของอะไรนะพี่ เจ้าปีใหม่
เป็นปีใหม่กับจุกเพชรวอเมืองราช
ปีใหม่กับจุกเพชร ว.เมืองราชนะครับ
พม่าไต้หวันจุกเพชรวอเมืองราชผสมกันครับผม
ครับ โอ้ผ่านมาแล้วสองไฟล์นะครับ
ตัวเมียที่ผมคัดไว้
อืมเอาสาวๆไปด้วยครับ จะได้เข้าคู่
ตัวผู้คือมันมันใช้ได้ใช้ได้ก็ไม่เป็นไรเอาไปเพาะไว้นู่น ผมผ่านบ่อย
ครับ ตอนนี้ผมมีสาวๆรอเพียบเลยที่นู่น
อืมอ่า
โอ้ดูหน้าตาทรง
อันนี้ที่ที่ที่ใช่ไหมที่ไปซื้อไอ้สองคู่ละห้าพันใช่ไหมมึงครอง
คู่ละหมื่นพี่ คู่ละหมื่น
ไอ้ที่เราไปไปไอ้อะไรนะที่ขุขันนะเซียเมทีอะไรน่ะ
อันนั้นมัน ใช่ใช่เสือเมทีครับ
สวย
อันนั้นคู่ละห้าพันแต่พวกนี้พัฒนาขึ้นมาไง
อืมอันนี้คู่ละหมื่น
คนใช้ได้พี่
อืม
ไม่อายนะผมไม่อายนะไก่ตัวนี้เอาไปเตะดูเด้อลองไป
ดูนะครับ คู่ละหมื่น
ตัวเนี้ยครับ
เตะดู
อันนี้ อันนี้พร้อมเตะแล้วใช่ไหมครับ
ไม่คุณไปเลี้ยงอีกสักสองอาทิตย์เอากล้ามเนื้อเอากำลังเพราะผมผมเพิ่งเพิ่งเตะได้สองอาทิตย์นี่แหละ
ครับผม
ต้องไปเลี้ยงให้มีกล้ามเนื้อ ลองไปเตะเตะกับพม่าเด้อ
ครับ
อย่าเพิ่งเตะกับไก่เชิงเพราะว่าเตะกับพม่า
ผมผมจะถ้าพม่าผมจะไม่เตะกระเชิงอ่ะ
อ่าพม่าเตะกับพม่า
ผมก็พม่ากับพม่า
ใช่ใช่
ถ้าเชิงก็เล่นแค่สองอันแค่นั้น
ใช่ใช่เตะกับพม่า ไม่อาย
ครับ
ไม่อาย
ถ่ายภาพนิ่งกดภาพนิ่งให้หน่อยพี่
ภาพนิ่งกดตรงไหน
ภาพนิ่งก็กดอ่ะปุ่มล่างได้เลย
อันนี้อันนี้กดออกเลยใช่ไหม
เตเตกดต่อเลย ภาพนิ่งได้เลย
โอเค
ครับนั่นแหละภาพนิ่งอันนั้นกดออกเลยตัว
อ๋อ
ปุ่มปุ่มแดง
อะไรนะเราบิน
เอ๊ะเวลายังเดินอยู่สงสัยไม่ได้ถ่าย
ใช่ครับไม่เป็นไรอยู่กับพี่สมบัติสบายใจได้
พี่สมบัตินี่อาจจะไม่สบายใจ แต่ถ้าอยู่กับผมสบายใจการันตีครับ
โอเค
สองปีที่ผมทำข้าว
อ๋อ
ทำข้าวหอมมะลิสองปีก็หมดไปกับไก่อยู่นะครับ
โอเค โอเคเนาะหายเปล่า
โอเค
หายยัง
หายยัง
อ้าว
กด
ความ
พี่ครับ อยากจะเยี่ยมชมวิดีโอมาหน่อย
ตัวนี้
อยากจะเยี่ยมชมฟาร์มแต่ละสายแต่ละสาย
อ๋อตัวนี้เพิ่งทำนะอันนี้เป็นสายที่ผม ทำพี่มันมั่นใจได้
ทำยังไงจะจำได้หมดทุกตัวดิ
อะไรพี่
ทำไงจะจำได้หมดทุกตัวดิ
ผมเป็นคนทำเอง
นั่นเลย
ผมได้หมดพี่
ครับจำได้
แล้วดีแล้วได้มาอยู่ใกล้บ้านแล้วมีเวลา
อยู่กับบ้านเลย
นี่มีจากสายอื่นไหมครับที่เรา
มันเป็นสายที่ผมพัฒนามาจากพวกนี้ แต่ว่าไก่ที่มันเล่นอ่ะมันไม่หลอกมันไม่หลอกนี้เป็นพัฒนามาแล้วนี่เป็นสิบปีตั้งแต่ปีห้าสี่ แต่ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะเลี้ยงมาแล้วแต่ตัวนี้มีมีเบอร์แข้งแล้วก็มีลำผักปากเร็ว ไม่ไม่อาย ไม่อาย
อืม
ห้าสี่ห้าห้าเขาพากันเดินไป
เออ ไม่อาย
นี่ไม่
หลายเห็นหลายที่แต่ก็ไปกับบุญ
ล่อไหมตัว
ไม่ไม่ตัวนี้ไม่ล่อเป็นไก่ยืน
กรองไม่หรอก
ยืนตีโยกตีธรรมดา มีแข้ง
มีแข่ง
ก็ต้องไปดูมันมีเบอร์แข้งมันมีลำที่จะเอาเงินเนาะ
ครับ
มันมีตรงที่จะเอาเงินได้นะแต่พวกนี้ผมเพิ่งทำพวกนี้ก็เป็นสายเป็นสายพัฒนาขึ้นมาเลย
ครับ
ก็กำลังลองดูแต่ว่าพวกนี้คือตัวนี้มั่นใจ แต่ถ้าไม่ใช่พี่ผมไม่ให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มา
โอเค
โอ้ จากชลบุรีจากสุรินทร์และมามาอุบลนะครับ เราได้พี่น้องสายไก่
เดี๋ยวจะไปแวะอยู่ ปีสองปีค่อยไปดูก็ได้ไปพี่สมบัติ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับครับ
วันนี้อุ้มไก่กลับมาแล้วครับ
เอ๊ พวกนี้มันยังไม่ได้เตะพี่สมบัติมันเป็นไก่หนุ่ม
ตัวใหญ่เนาะตัวเนี้ยตัวใหญ่
แต่ตัวนี้ต้องไปเลี้ยงนะน้ำหนักมันลง
ครับก็กาฬสินธุ์ก็ได้มาคู่หนึ่งอ่ากาฬสินธุ์ก็สายของคุณทางสมสุวรรณทางโน้นนะครับ วันนี้จากชลบุรีเราก็ได้มานะครับของ
ตัวนี้ไม่อาย
อ่าค่ายชลบุรีชลบุรีค่ายอะไรเนาะ
ต่อรุ่งเรือง
ปอรุ่งเรืองนะครับปอรุ่งเรือง วันนี้เรามาที่อุบลเราได้ค่ายอะไรนะครับครู
คลองเพชรครับ
ครองเพชรนะครับ
อ่า อาจารย์บุญครอง
จาก อาอาจารย์บุญทรแล้วก็สายเป็นสายของเจ้าปีใหม่ฮะถ้านักเลงไก่ก็คงจะพอรู้และก็ที่สุรินทร์นะครับของคุณอ่าซุ้มซอสงเกตกิจก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับกำลังปล่อย
เค พัฒนามา
อันนี้เป็นอะไรเป็นตอ
เป็นห้วยพี่
ครับผม
ห้วย
ขอบคุณตากล้องนะครับ
ลำห้วยนั่นน่ะ